เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Toyota Altis นะครับรถปี สองพันสิบสาม เครื่องดีเกียร์ดีครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วย หนึ่งจุดหก เบนซิน สีเทาแลมโบครับสวยงามมากเงาฉ่ำเลยกับราคาเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุ้มๆขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลสบาย สวยๆนะครับราคานี้ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับคันนี้อยู่โชคชัยสี่สตรีวิทยา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้เบาะหนังมีขาดบ้างครับภายในเบาะมีขาดบ้างไปหุ้มหน่อยก็สวยครับหุ้มทั้งคันก็หลักพันเท่านั้นเอง เกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับคุ้มๆสนใจก็สายตรงเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ